เม็ดเยอะ
เม็ดเยอะเออเม็ดเยอะจริงนะมึง
ไอ้เหี้ยแล้วเมลกว่ากูเหลือหนึ่งนาทีอะโหล
เออไม่เป็นไรหรอก
นี่แหละพวกไม่พร้อม
ทันทัน
ทันอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวโซนโซนคนที่ ไปช็อป
แล้วกูไม่เก๊กเลยเนี่ยเออกูไม่หิวเนี่ย อ๋อหิวอยู่
แล้วก็
คนแมวกว่าคนแมวกว่าตีก็โหดอยู่
ไอ้เหี้ยไม่แดงไอ้สัตว์
ปั้นไปเนี่ยปั้นไปเนี่ยปั้นไปเนี่ย
ปันดีปันดี
ปั้
นเดี๋ยวกูไล่โอ้ยแม่
ไป
โอ้ยเด่นเนอะ
โอ้โหโอ้โหใส่กูยับ
ไอ้สี่
ปับปับปับ
อาจจะซ้อมไวเปอร์ได้นะเว้ย
ชีวิตแรกชีวิต
ชีวิตแรกชีวิตอ่ะ
เมื่อวานน้องก๊อตน้องก๊อตเขาสะท้อนกูโกรธอีโมใส่เขาร้องใหญ่เลย โอ้ยเหี้ยแม่งอีโมใส่กูว่ะ
โอ้ยเหี้ยมันพื้นที่บ้านเราหน้าบ้านเราพูดดิ
โคเดี๋ยวก็สะท้อนหรอกไอ้เหี้ย
โดดปั้นกันกูนะ
เออกูตาย
อุ้ยโดนล็อก
เออสะท้อนไอ้สัตว์
สวย
กูโดนล็อกอ่ะ
มึงมึงปล่อยให้มันไอ้นี่ดิมึงปล่อยให้มันไอ้นี่ได้ปะมึงปล่อยให้มันตี ตีปั้นแตกได้ปะ
การเอกหน่อยการเอกหน่อย
เฮ้ยไม่ตายว่ะแจ็คอีกทีสวย
ตาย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 
พิษพิษ สามหมื่นสองเบาไป
ปั้นปั้นจะแตกแล้วปั้นจะแตกแล้ว
ไหน
มันไม่ตีปั้นเหมือนกัน
โอ้เปลือกไม่
โอ้ยสวย
อ่ะ
ก๊อต
ไม่มา
ก๊อต
กูเบื่อเรื่อง
ก๊อตเอาเอากู
ก๊อตอยู่
ตาย
งงกลับมา กี่กลับมาจะกี่กลับมา
มึงเจอ
เฮ้ยพินเฮียนี่ไม่ตีปั้นแล้วว่ะวิ่งเข้าบ้านซะแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮียหมัดเฮ้ยพ่อมามานี่ดิ
อืม
พี่เบนซ์อยู่อะไรตรงนั้นแล้วกลับมานี่ก่อน
โดนล็อกขาโดนล็อกขา
นี่ตอนใหม่ไม่ลงวอ
ไม่ลง
ตีตีตีกูตีแล้วเอ้า
นี่ไง
เอากูไม่ตายสักทีสัตว์มันดี
จัด
เกิดเกิด
ธนูโอ้ธนูเยอะมากชอบเลย เออ
ไม่รู้สะท้อน
เฮ้ยหมัดที่นั่นหมัดที่นั่นน่ะ
ไอ้เนี่ยชอบอ่ะ
ไม่รู้
ธนูเยอะชิบหาย
ไม่รู้สะท้อนไข่เหี้ยแต่สะท้อน
เออ
ไอ้มัน
ไอ้เหี้ย ธนูเยอะมาก
ไอ้ก๊อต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 
เออ
วิ่งหนีกูว่ะเหี้ยเอ้ยเหี้ย
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตอุ้ยหลบหลีกฟินิชหลบหลีก
นี่คือฟินิชหลบอีก
ไอ้เหี้ยธนูหลอยหลังกูไอ้สัตว์เมื่อกี้
ใช้ยาชีวิตเปลี่ยน
กูเบื่อปั๊มเลือดไม่ขึ้นมากเลยเหี้ยเกมสว่าง
อุ้ย
ตั้งค่าเลือดเยอะเกิน
หืมตั้งค่าเลือดเยอะหมายถึงอะไร
ใช่เก้าเก้าเงี้ยแบบเงี้ยมันจะจะไม่ได้ไง
เร็ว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 
เจ็ด
โผอยู่เออโผ
ในบ้านในบ้าน
เหี้ยสะท้อน
ในบ้านในบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมศพเยอะจังวะ
อ๋อเออในบ้านในบ้าน
เกิดบ้านเกิดบ้าน
ไอ้เหี้ยเราจะเข้าไป
เออสะท้อนไม่ดีสัตว์
แล้วมึงเข้าไปตีมตัวเดียวกันในสัตว์เอ้ย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วปั้นปะ
ปั้นปั้นปั้น
เหี้ยมาไหนมันตีพินแล้วกูร้อนเลย
มากันมึงแล้วเอกมากันมึงแล้ว
โลขึ้นในสัตว์เอ้ย ขึ้นอีกทีไม่กิมขึ้นอีกทีเลยสัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้แจ็ค
โพโพ
โอ้ย
เอาสามหมื่นรอด
ไอ้เหี้ยร้อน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 ดัง
สองหมื่น
เปรียบใจร้อนดังเพลิง
เออ
โอ้ยเฮียพี่ส้มเล่นส้มเหรอ
ไม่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 มันมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา
ไอ้เหี้ยกำแพงมนุษย์
เด้งขึ้นมาพอดีเหรอ
กำแพงมนุษย์
กำแพงมนุษย์
น้องส้มไปไม่ร่างหงายสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยส้มเด้งมาพอดี
ชีวิตแรกชีวิตสัตว์
ชีวิตแรกชีวิตจ้า
ไอ โพไอโพสวัสดีโพ
เหี้ย
เฮ้ยระวังระวังกูไม่ไปใกล้นะไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมึงเก็บมันดิเองมึงไม่ดีมันวะ
คิดอยู่มันแก้ใจเย็นดิ
เซฮายฮิวหน่อย
เดี๋ยวก็ถอนหรอกเดี๋ยวก็ถอนหรอกไอสัตว์เดี๋ยวก็ถอนหรอก
หลวงฮิวหน่อยหลวง
เดี๋ยวก็ถอนหรอกเดี๋ยวอ่านตาตา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ฮิวอยู่นั่นแหละไอ้เนี่ย
เอ้าโอ้ยฮิวอ่ะ
แม่ก็หมด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
มึงนี่แหละไอ้เหี้ยไม่มีใครหรอกไอ้เบนซ์แหละ
ใช่ตอนอยู่คนเดียวอะไรไอ้เปรต
ไอ้
ยิ่งเลยกู
เปรตมึงนั่นแหละที่มีมึงตีอยู่คนเดียว
ไอ้ก๊อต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 อยู่
รู้ว่าจะ
ไหนก็อยู่ไหนหน้าบ้านเหรอ
ใจมึงยังเหี้ย
ตาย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 
เยอะเยอะเยอะ
ชีวิตแรกชีวิตชีวิตเอ้าไอ้เหี้ย
โป๊ะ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 
โนฟอร์เหรอมึง
ไอ้เหี้ยแข่งเอาเอาทีเอาทีเอาทีอื
ทุกคนมองกูไม่ดี
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ไอโพไอโพกูเองไอสารเสพติดแต่มันก็ท้อนตายไม่ต้องตีมันหรอกไอ้เหี้ย
อยากโดนหมูปิ้งท้อนไว้ศาสตร์
ยิงอยู่เอกเออ
ไปช่วยเบนซ์โอ้โห
อุ้ยไอสัตว์
ทำไมตีนินเหี้ยไม่เข้าเลยวะไอตีนินก๊อตเนี่ยกดฟูเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชีวิตชีวิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่านะ
เออเอาเอาเอา
กดแมวปักลง
เอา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 
แรงชีวิตกูอยู่ไหนกำแพงมนุษย์กูอยู่ไหน
เอาเอาเอา
ก๊อตก๊อตก๊อตช่วยยิงอยู่พี่เบนช่วยยิงอยู่
มีใครเข้ามาในบ้านเลยวะกูโดนล็อกจุด
ยิงอยู่
มันทั้งล็อกทั้งแช่กูเลยเนี่ย
เราก็ไม่ตีไปเลย
ไอ้เหี้ยปัดไม่เข้าเลยว่ะทำไมวะ
โอ้โห
นี่แน่
เอ้ย
อุ้ยอย่าบอกนะว่าโพยิงมาเมื่อกี้
ปั้นปั้น
อีหมูอีหมูเข้าบ้านเราแล้ว
ปั้นขวา
โดน
สัตว์เลย
เอออีเหี้ย
แตกไงเออแตกไงข้าง
ไอ้กอนดีสัตว์นี่ไล่ตีใครไม่รู้เนี่ย
ก๊อตหมูทอด
มันจะล็อกใครวะเฮ้ยพวกมาล็อกไอ้กิมวะมันล็อกไอ้กิมวะกิมตีพร้อมกัน
เฮ้ยติดบวกสิบสอง
โอ้โหพี่เป็นหมื่นเลยสัตว์
แก้ให้แก้ให้แก้ให้แล้ว
โอ้
แล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านนะเข้าบ้าน
ไอ้เหี้ยความควรจัดไอ้เหี้ย
แทงกิม
เวงเวง
สวยอ้าวถอนนี้
โอ้โหเย็ดแม่
ไอ้บางไอ้บาง
โดนรถก่อ
ไอ้บางไอ้บางไอ้งู
ร้อยร้อยร้อย
เฮ้ยอย่าขึ้นมาหากูไอ้สัตว์อย่ามาให้ใส่หมันเวนตุ๊บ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 เอาล็อกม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 า
พี่ ชีวิตได้ชีวิตนะ
ชีวิตแรกชีวิตไอ้เหี้ยกำแพงมนุษย์กู
เออกูตายไปแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์โพยิง
เฮ้ยพื้นที่อ่ะโอ้โหอย่างเยอะ
พื้นที่พื้นที่
นี่นี่กูอยู่ในบ้านอย่างไก่เหี้ยหนูท้อนฟรีรัวๆเลย
อ่ะอ่ะอ่ะพี่อ่ะเออ
กูเริ่มเบื่อแล้ว
ตายหมดตายหมด
กูออกมาล่าหัวธนูเลยดีกว่า
เอาไป
พี่หวัดดีไอ้บังไอ้บังบังซอเล่รอแซ่ดูนะ
เฮ้ยถอยดีขอขอเอาลูกธนูชุบมันหมูยิงมาหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ชีวิตโอ้โห
ช่วยอยู่ไอ้แจ๊ค
โดนลูกธนูอาบ มันหมูยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
ไอ้เบนซ์มึงหยุดเลยนะไอ้สัตว์เหี้ย
มันเสียวจริงเลยวะ
แม่
เอ้ไอ้เหี้ยบอกยังบอกว่าไม่ได้ตีนะไอ้สัตว์ไอ้อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ยิงยิง
ถ้ามึงตีเข่าแล้วพวกกูแตกไอ้สัตว์
กูกูเห็นยากี่กับท็อปแม่งหน้าขมำเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันเป็นบางกูก็ต้องเอาลูกธนู
อุ้ย
เอา damage กูไปเอา damage กูไป
โอ้ยไอ้สัตว์หลบ
ยากิเหี้ย
เอาผมไม่ยิงเหรอ
เออไปยิงนี่กด control R ใส่กูเนี่ยเหี้ยทั้งหมอทั้งทั้งหมอทั้งนูอ่ะ
เย้กูโดนบูลลี่
เดือดร้อนแน่มึงอ่ะ
กิมพับเลิฟกูหน่อยกิม
เกิดบ้านเกิดบ้านก่อนเกิดเกิดลูกเกิด
โอ้โห
ไอ้เหี้ย unlimit ไอ้สัตว์ unlimit เอาไง
ไหนวะ
กูเองอีพินเนี่ย
แต่ก็
ไหนตายยัง
แต่ก็แต่
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนตีมือสามตาย
เฮียมันเสริม damage ไง
เหี้ยอะไรเหี้ยโง่
เอเนฟี่เอเนฟี่
เหี้ยอะไร
ดีเลยข้าง
เออ
เฮ้ยเฮีย
เหี้ยอะไรกูไม่กลัวด้วยเลือดกูสามหมื่นด้วยวันเนี้ย
ชีวิตแรกชีวิตเวอร์
ไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คมึงโดนเข้าสองกูว่าไปไป
ไอ้เหี้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์เงียบนี่คือตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้เริ่มสามหมื่น
กำมัดกำมัดกำมัด
โดนโดนอารมณ์ลงโทษ
ขอโทษนะ
แล้วมันยินนี้ฮะ
ที่กูไม่ไหวกันลาซาด้าไอ้สัตว์
ไอ้ตัน
มึงก็อย่าไปตีมันดิเหี้ยตัวอื่นเยอะแยะไอ้ควาย
เอ้าไอ้เหี้ยโดน
โพขอหน่อยโพเออไอ้เหี้ยกูสับมึงต้องนอนมาเป็นของอื่น
หมอไปไหนวะเซฮาย
เอ้ยชีวิตได้ชีวิตเนี่ย
เออ
กูตาย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ขอแจหน่อยขอแจหน่อย
เฮียปานไม่ออกเลยเป็นเฮียเนี่ย
เดี๋ยวกูลากหนูไปสองตัวเลย
เออไอ้เหี้ย
มึงอัพปานดีจริงปะเนี่ย
นั่นดิ ถูกกูเนี่ย
เอาปานดีเอาปานด้านเนี่ย
ไอสัตว์แล้วเพิ่งรีใหม่ด้วยนะไอ้เหี้ย
อ้าว
ชีวิตแรกชีวิตนะเอาเอาไปแล้วมัน
ไป
ไหนวะ ว้าวว้าวว้าว ไปรับหน้ามันไปรับหน้ามัน
เอา
ไปรับหน้ามันโอ้โห
กูเอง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  กูเองกูเอง
เหี้ย
เหี้ยธนูสาม
เอาเอง
กูเองกูเองเออ ปล่อยเลยปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยแจ็คแจ็คเดี๋ยวกูยิง
โอ้โห
เดี๋ยวกูยิง
โอ้โห
ได้ได้
ได้ชีวิต
เดี๋ยวกูองครักษ์มึงเอง
เฮ้ยดูสะท้อน
ลาซาด้าลาซาด้า
เอา
ไปทีละตัวไปไปทีละตัวไอวีน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มึงตลอดเลยนะเว้ยแจ็คมึงจะเห็นปะ
ว้าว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 
ไอ้ยี่โดนถอดตายอนาจใจจัด
ไม่มีอะไรห้ามมึงได้เฮียอ่างแยะอ่างแยะอ่างแยะตีตีแจ็คป้องกันเอาโดนบวกสิบสองเนี่ย
เอาตีอยู่ตีอยู่
กูโดนบวก
ยืนยืนข้ามเออยืนได้อยู่
อืมนี่น้องนี่ร้องนี่ร้องอีกเปล่าฮะ
ปั้นปั้น
ปั้นดิ
มึงไปตีปั้นไหมปั้นอยู่ข้างหลังมึงน่ะไหนไอ้สัตว์
เอาก็บัฟให้จบวอไงไม่เอาอีก
โอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มาแล้ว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 
ตีไม่ถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์
เหี้ยเป็นเป็นพระเป็นเจ้ามาเล่นเกมฆ่าคนไอ้เหี้ย
ล็อกหมัดทำไม
ไงแบบโอ้โห
เดี๋ยวค่อยไปปรงอาบัติ
เออเออไอ้สัตว์ควย
เอา
เอาหูหน่อยเดียว
เอามันยังไม่ตายเลยไอ้สัตว์สามหมื่นเมื่อกี้
มันเอามาตาสี่รอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ป้าชีวิตแรกชีวิต
เหี้ยกูโดนตีสี่หมื่นตายควย
ว้าตายใครยิงวะ
ดาบงูไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้แม่
ไม่อยากตามเข้าไปที่หลังเลย
วันนี้แม่ไม่มา
เกิดแล้วกู
เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็คกูช่วยอยู่โอคลักอยู่
นี่
ล้อหลอกอยู่ล้อหลอกอยู่
จุกไว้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 
เอาหัวไอ้เหี้ยแมงสาบ
ว้าวว้าวว้าว
เหี้ยบังจะวิ่งไปไหนไอ้สัตว์ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
กูจะเอาไม้ตีหน้ามึง
เว้ย
บัง
เอาเอาเอาหน่อยเร็ว
นี่ชีวิต
เออเนี่ยเอาเอาเอา
อย่าอย่ายอมฉันเลย
มันจะลงดีอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยสารสารเสพติดจะเข้าหมอว่ะไอ้กินเกมมันนี้
มึงไปแทงลาซาด้าให้กูดิเหี้ยใครก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวนะมีสารเสพติดด้วยเหรอ
บ้านบ้านบ้าน
กูเองกูเองเหี้ยกูเองใจเย็น
ทำไมกูเห็นมันวัดเข่าวะ
เฮ้ยไม่ทำในบ้าน
บ้านใครบ้านเราเหรอ
เปิดหมอให้มันตีก่อนนี่เหี้ยสงสารสมพี่นี่สกอร์ห่างกัน
พี่เราเลยอ๋อเออ
ทำไมกูเห็นเอเอมันยืนอยู่ตรงนี้วะ
ไม่ร่างไร้วิญญาณไง
อ๋อร่างไร้วิญญาณ
เอาตายไม่รู้ตัว
เกินหมอดิน้องๆไอ้เหี้ยหมอมึงไปยืนที่อะไรฝั่งนู้นไอ้สัตว์เขาอยู่ฝั่งนี้กันไอ้เหี้ย
เย้ยกูตายเลย
เฮ้ยยา
โอ้ยยิงยิงไอ้สัตว์
แจ็คตายอย่างนี้แล้วกูจะรอดยังไงวะ
กูยิงมันจะตายเลยไอ้พวกเหี้ยใครมาตีที่สองเนี่ย
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงเหรอบ้า
เย็ดแม่เออ
ไม่ไม่ต้องโทษใครก็พอกันแหละ
จังหวะเลยจะดี
เออต่างคนต่างง้างเมื่อกี้ไอ้สัตว์ได้ติดตัวว้าวว้าว
ถอนถอนนะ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 
ก๊อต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 
ไหนใครถอน
ก๊อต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 
มึงตีหมูสามไม้ถอนนะไอ้เหี้ย
ไม่ถอนไม่ถอน ไม่ไอหมูสามไม้ไม่ท้อนหรอก
กูตึกสะท้อนมาแล้ว
อ่าแต่ไอ้เหี้ยโพโดนท้อนไปแล้ว
เออโพโดนทอน
พอไปแล้วไปหวั่นเลยน้อง
ไม้กูเองกูเองเองเฮ้ยบังบังกูเองกูอะดาบดาบ
ไอ้เหี้ย
ดาบ
ไอโพ
บาหมู
ไอโพแม่งแบบขวัญใจชิบหายเลย
ขวัญใจ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ขวัญใจ
นี่ แน่ช่วยเราเบน
ยากิ ขวัญใจยากิร้อยสี่
ขวัญใจยาเขียว
โอ้โห
ไอเลิฟ
ขึ้นหนึ่ง
ไอ้คนไทย
เออมันตีเขากูเบน
ช่วยอยู่โอ้โหเฮียตีไม่เข้าอ่ะ
โอ้ย
ร้องมีกันดีเมื่อกี้
กูตายก็ได้เฮียหมัดคอมโบแล้วตีพร้อมกันสองตัว
แจ็คเกิดแล้วนอนนี้รับนู่นดิแจ็ค
ไหนปั๊มที่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
บ้านเหรอบ้านเหรอ
กูเองกูเองกูเอง
มามา
กูเอง
เออ
เราป้ายขึ้นแป๊บ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ปานขึ้นคมคมเฮียไม่ตายว่ะ
โอ้ยอีสัตว์
ปานขึ้นคมคมอ้าวก๊อตโดนอะไรอ่ะอ้าว
เมาส์กลางไปล็อกเอ็นเอฟ
อุ้ยบางเจอลูกหนูมันหมูยิงไอ้เหี้ย
โอ้โหคิดอะไรกันนักหนากูตาย
เฮ้ยไอโพไอโพมึงเห็นป่ะไอ้เหี้ยโพโอ้โหโดนลุม
ไอเลิฟโพไอเลิฟโพ
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตได้กดอีโมรออะไรยังไงก็ตายอ่ะอ้าว
ไม่
อีหมอหัวเนี่ยไปไหนละอีแม่ทัพอยู่ในบ้าน
เออช่างให้มันปั๊มให้มันปั๊มมาก่อนนี่สงสารมันนี่
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้นั่นไง
กูตีเข้าแบบนี้สมเพศว่ะอ้าวไอ้เหี้ยตบ
เอาไอ้ตัวไปตีใครวะ
ไอ้ตัวเป็นท่าใครอ่ะ
พระพิรุณพระพิรุณ
อ๋อเออมันยืนแถวไหนวะมันยืนแถวไหนอยากเห็นอยากเห็นตรงมันอยู่ไงมันจะแอบติไปเบี้ยวคนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยร้อนนางเปลวเพลิงที่ยิ่งกว่าเตาแก๊สไอ้สัส
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยปานหมด
ท้อนมันท้อนใครวะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
มันโดนยิงมันโดนยิง
มันโดนยิง
มาแล้วมาแล้วเอ็นเอฟฟี่
มันโดนน้ำ
คนนั่นไง
ทีเนี้ยมันโดนน้ำ
เอ้แม่แม่ทัพมันแม่ทัพมันแลกหมัดกับหมออยู่
ชีวิตได้ชีวิต
แลกใหม่กับหมอ
ชีวิตได้ชีวิตร้อยกูตาย
บ้านเราเหรอ
ใจใจ
ก็ในบ้านก็ในบ้าน
มึงเห็นดาบ
แต่
เอาแต่เฉย
ดาบผัดมันหมูอ่ะ
อีก็ท้อนอีกแล้ว
ต้องไปชุบเพื่อไปได้ไอ้เหี้ย
มีชุบน้ำมันหมู
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มีชุบน้ำมันหมูมาแล้ว
เฮ้ยโพยไอ้สารไอ้สาร
ไม่กูจะ
เออเรื่องเลย
เอ้ามันคือไอสารเหรอไม่ใช่อ๋อมีทั้งไอโพไอสารนี่หว่า
เฮ้ยเว้ย
เนี่ยมันมันแต่งตัวคอสเพลย์เหมือนกันนี่
อ๋อ
แต่กูรูดสองมาดิ
ไอ้เหี้ยถึงว่าสะท้อนเก่งเหมือนกันเลยสัตว์
ปานออกครบ
กาลินเช่เข้ามาว่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูตีมันไม่เข้าวะ
ป่วยเอ้ยโดนหมัดล็อก damage ไม่ออก
อ้าว
อุ้ย
โอ้จบแล้วเหรอ
แย่
กูขำใส่โพอ่ะไอ้เหี้ยโพแม่งกดอีโมใส่กูดูกูขำ
พี่เบนซ์นี่มันยุคตกต่ำของเราเหรอวะ
กำลัง
ไม่มีตัวเหี้ยอะไรให้ตีเลย
ตกตามพอๆมึงไงแต่
ถามว่านี่มันยุคตกต่ำของเราเหรอวะ
เล่นเองนะเล่นเองเล่นเองเล่นเอง
ตรงตามพอๆกับมึง
เดือดเฉยอ่ะ
ทำไมเราอยู่ข้างล่างวะพี่ชาย
สะท้อนเลยว่ะเหี้ยวอนี้